มันก็พอไปแกะดูปรากฏว่ามันสอดคล้องกับคะแนนที่ได้หมดเลย
พยานเอกสารนะครับแล้วก็พยานวัตถุที่เราได้เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง
การเมืองที่อยู่ในเครือข่ายเนี้ย ก็ได้รับมอบหมายให้คุมโซนนู้นโซนอีสานโซนภาคกลางโซนใต้คำว่ารัฐมนตรีต่างๆที่ว่าเนี่ยนะฮะก็มีส่วนใกล้เคียงอย่างที่ว่าจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่การปล้นชาติปล้นแผ่นดิน
ข้อมูลจาก ดี เอส ไอ ว่าต่อไปว่ามีผู้มี อิทธิพลในทางการเมืองอยู่เบื้องหลังจริงๆบอกสีมาด้วยนะว่าว่าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่ทางสีไหนแล้วก็โยงไปถึงนี่มาถึงไฮไลท์สำคัญ ระดับสามรัฐมนตรีครับคอยกำกับเกือบทุกขั้นตอนและ มีเจ้าหน้าที่กกต.รวมอยู่ในขบวนการนี้ด้วยอ้าวข้อมูลท่านคำรบตรงกันกับ ดี เอส ไอ ไหมโยงถึงรัฐมนตรีโยงถึงกกต.ไหมครับ
คือในส่วนนี้ต้องเรียนว่าในกระบวนการวางแผนแต่แรกครับเราทราบว่ามีผู้ยิ่งใหญ่ ของในวงการการเมืองนะทั้งรวมทั้งที่ไม่ได้อยู่ในในการเมืองแต่มี มีมีบทบาท นะครับที่ที่ อิทธิพลตรงนี้อยู่ก็ รู้เห็นตั้งแต่กระบวนการวางแผนรู้เห็นตั้งแต่กระบวนการที่เห็นดีเห็นงามเห็นชอบในการอนุมัติตามแผนนี้ แล้วก็เนื่องจากเรียนว่ากลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่มการเมืองขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็มีผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ในเกี่ยวกับ การเมืองที่อยู่ในเครือข่ายนี้ ก็ได้รับมอบหมายให้คุมโซนนู้นโซนอีสานโซนภาคกลางโซนใต้ ในการคุมปฏิบัติการเพราะว่าการปฏิบัติการทั้งหมดนั้นจำเป็นต้องอาศัยเครือข่ายการเมืองตรงนี้นะที่เป็นผู้แทนในระดับจังหวัดจังหวัดก็ไป บริหารจัดการอำเภอต่างๆที่อยู่จังหวัดนั้นก็ใช้โครงข่ายการเมืองนี่แหละในการบริหารจัดการเหล่านี้เพราะฉะนั้นคำว่ารัฐมนตรีต่างๆที่ว่าเนี่ยนะฮะก็มีส่วนใกล้เคียงอย่างที่ว่าจริงๆนะครับว่ามีเข้าที่เข้ามาบริหารจัดการในเรื่องนี้แต่ส่วนเจ้าหน้าที่กกต.ที่ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถ้าพูดตามจริง ทางผมเองผมยังไม่ชัดเจน
ครับ
นะแต่ว่าก็แต่เชื่อเชื่อว่ามันคงจะมีส่วนอยู่บ้างเพราะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้นะครับกกต.เนี่ยถ้าหากว่าท่านได้ทำหน้าที่ด้วยความสุจริตที่เที่ยงธรรมบทบาทตามบทหน้าที่ของท่านแล้วเรื่องจะไม่ยืดยาววุ่นวายถึงประการนี้ เพราะว่าพรบเลือกสวเนี่ยเขาให้อำนาจกกต.ในมาตรา สี่สิบสอง ก่อนที่ท่านจะประกาศเนี่ยท่านต้องสอบสวนให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนท่านค่อยประกาศแต่เนี่ยเรื่องคาราคาซังแล้วท่านประกาศแสดงว่ามีเรื่องร้องเรียนถ้าผมจำได้ผมไปผมมาร้องเรียนตั้งแต่วันยี่สิบแปดมิถุนาแล้วมีคนอื่นมาร้องร้องอีกมีอยู่สี่สิบเจ็ดเรื่องวันที่ท่านประกาศ ถ้าท่านทำสี่สิบเจ็ดเรื่องนั้นให้ ให้เป็นเขียนตามกฎหมายนะก็จะไม่มีเรื่องวุ่นวายเนี่ยเพราะท่านมีอำนาจชัดเจนตามมาตราห้าสิบเก้าด้วยและณวันนี้เอง
เคลียร์ไป
ที่ทุกคนเรียกร้องขอเปิดหีบอะท่านก็ไม่ยอมเปิดทั้งที่พอเปิดหีบแล้วทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกคนก็สงสัย
คือกกตมีส่วนร่วมอยู่ในขบวนการหรือไม่ยังเป็นคำถามแต่ว่าในแง่ของการควบคุมการเลือกหรือว่ากระบวนการตรวจสอบภายหลังจากการเลือก
ครับ ครับ
ข้อร้องเรียนที่มีเข้ามา
ครับ
อันนี้น่าสงสัยจริงๆว่าทำไมไม่ดำเนินการตามนั้นมันก็เลยทำให้ข้อสงสัยว่ามีส่วนร่วมกับขบวนการหรือไม่เนี่ย
ครับ
มันเพิ่มน้ำหนักข้อสงสัยตรงนี้ขึ้นมา
ถูกต้องขึ้น
ฉะนั้นสรุปตรงนี้นะที่ท่านคำรบมีข้อมูลก็ตรงกันก็คือมีผู้มีอิทธิพลมีอำนาจในทางการเมืองแต่อาจจะอยู่ในอำนาจหรือไม่อยู่ในอำนาจก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ก็จะมีบางส่วนที่อยู่ในตำแหน่งอยู่ในอำนาจณปัจจุบัน
ครับ
อาจจะแบ่งกันคุมโซนนั้นโซนนี้นะฉากต่อไปที่เราจะเห็นสรุปตรงนี้คิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อฮะ
ผมคิดว่าขณะนี้
ใครจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาสวจะถูกสอยกี่คนจะโยงใยไปถึงระดับรัฐมนตรีได้จริงไหม
คือขณะนี้คดีต่างๆที่มันรวบมาสรุปเนี่ยมันมันขมวดมาอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษและก็กกตที่รับผิดชอบสองหน่วยงานเนี้ย แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับการเลือกสวเนี่ยขณะนี้มีกกตและ ดี เอส ไอ ได้ตั้งคณะกรรมการร่วมกันมาเพื่อพิจารณาดำเนินการเรื่องนี้นะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้จะโฟกัสไปเฉพาะเรื่องของการเลือกสว เป้าหมายก็คือสวทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่ว่าหนึ่งร้อยสามสิบกว่า
อืมได้หมดร้อยสามสิบแปด
ที่ที่ว่าเพราะนั้นคือเป้าหมายที่จะต้องเคลียร์นะครับเป็นภารกิจของคณะกรรมการชุดนี้ ส่วน ดี เอส ไอ ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของคดีพิเศษ
ครับ
นะครับเดิมทีที่เริ่มต้นโดยคดีฟอกเงินขณะนี้ก็เพิ่มเรื่องของคดีอั้งยี่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงจะเพิ่มคดีเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการใช้ประชาชนทำผิดตามหนึ่งหนึ่งหกเข้ามาอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ไอ้ตรงคดีของ
อังยี่
ดี เอส ไอ ตัวเนี้ยจะเกี่ยวพันกับคนเยอะมากผมว่าเป็นหลักพันนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวถึงเมื่อกี้ที่ว่าระดับผู้ยิ่งยงยิ่งใหญ่อาจจะถึงรัฐมนตรีอาจจะถึงอะไรต่อมีอะไร แม้กระทั่งพวก กลุ่มสวกลุ่มอะไรต่างที่ที่ที่มีส่วนนะก็จะอาจจะมาเกี่ยวกับคดีตรงนี้ด้วยเพราะซีกนี้จะเป็นเรื่องของคดีอาญาล้วนๆอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะเป็นเรื่องของการพยานหลักฐานที่ต้องชัดเจนนะครับอันนี้ก็คงจะต้องขับเคลื่อนไปโดย ดี เอส ไอ เป็นคณะที่มีคณะสี่สิบเอ็ดท่านเป็นเป็นคณะที่มีอัยการร่วมด้วยนะอันนี้คณะหนึ่งแต่ในส่วนของ ที่กกตกับ ดี เอส ไอ ที่รับผิดชอบอยู่เรื่องของสวเนี่ย เนื่องจากว่ามันมันเวลามันทอดนานมาแล้วเกือบเกือบปีแล้วเพราะฉะนั้นทราบว่าทางกระทรวงยุติธรรมก็ดีทางดีทาง ดี เอส ไอ ทั้งกกตก็ดีเขาก็พยายามอยากจะเร่ง และจริงๆแล้วข้อมูลและพยานหลักฐานเนี่ยผมเชื่อว่าขณะนี้ มันมีเข้ามาเยอะละเยอะจากไหนเยอะจากทั้งของ ดี เอส ไอ ที่เขาได้รวบรวมจากมันเพราะเนื่องจากเป็นสถานการณ์เดียวกันใช่ไหมข้อมูลเนี่ยก็มาผมว่าเจ็ด แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้น ทราบว่าทาง คณะทำงานเนี่ยเขาคงไปโฟกัสว่ากลุ่มบางคนที่ ไปมี ความผิดพิเศษเพิ่มขึ้นที่เกี่ยวว่าไปจ่ายเงินจ่ายทองจ้างคนนู้นมาลงจ้างคนนี้ลงเพราะมันเป็นความผิดตาม มาตราเจ็ดเจ็ดหนึ่งของพรบเลือกสวด้วย
ครับ
อันนี้จะเป็นความผิดอาญาประกอบนะครับที่ที่ที่จะเป็นความผิดอาญาด้วยแต่บางคนที่อาจจะไม่ได้มีความชัดเจนว่ามีการจ้างเงินจ้างทองแต่เนื่องจากเขาได้คะแนนมาโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมที่ชื่อรายชื่อเบอร์เขาปรากฏในโพยก็แสดงว่าเขามีความมีความบกพร่องหรือมีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยคือว่าได้คะแนนมาโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมอันนี้ก็จะเป็น ในสองส่วนที่ทางคณะชุดเอกเนี่ยก็คงดำเนินการถ้าเขาแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อไหร่ถ้าหากเขารวบรวมพยานหลักฐานเพียงพอมีความเห็นว่าเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆเขาก็คงต้องส่งความเห็นเนี่ยให้ทางคณะกรรมการกกตหกหกท่านที่
คือตอนนี้ก็เขาก็คงจะไปแบ่งกลุ่มนั่นแหละว่าคนไหนที่จะเกี่ยวข้องในส่วนไหนยังไงบ้างแต่ข้อมูลมีครบหมดแล้ว
ครับ ครับ
เหลือแค่สรุปว่าจะจะดำเนินคดีอะไรกับคนไหนเกี่ยวความเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนสุดท้ายท่านคำรบกังวลจะเป็นมวยล้มต้มคนดูเพราะการเมืองเขาตกลงกันได้ไหม
ถึงตอนนี้ผมคิดว่าประชาชนทุกคนเหมือนกับเป็นคนดูนะครับเมื่อคนดูจับจ้องด้วย สายตาทั่วประเทศนะครับแล้วก็เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พวกท่านไปงุ้มงิบงุ้มงิบและทำกันเองในห้องในหลืบ ทุกคนรู้ทุกคนเห็นเพราะนั้นผมว่าคงยากที่จะไป ตกลงกันเองอะไรกันเองและอย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อย่างที่เรียนมาตั้งต้นตั้งแต่แรกๆว่าเป็นเรื่องของการปล้นชาติปล้นแผ่นดินเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่กระทบต่อคนไทยทุกๆคนนะครับ เราประสงค์อยากให้ความจริงมันปรากฏให้คนที่เกี่ยวข้องหรือไม่มีการทำทำผิดก็ต้องถูกลงโทษทางทันไป
คิดว่ามันจะมีบทสรุปออกมาแน่ๆนะเอาละครับคุณผู้ชมคมชัดลึกก็ยังรอคอย บรรดาท่านสวณปัจจุบันอยู่นะครับก็ติดต่อไปหลายท่านหลายครั้งนะก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับมาเราก็อยากจะถามเองเหมือนกันว่าที่เขามีข้อกล่าวหามีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ท่านว่ายังไงบ้างนะครับก็ถ้าท่านสะดวกเมื่อไหร่ก็มาคุยกันที่คมชัดลึกเนชั่นทีวีได้นะครับวันนี้ขอบคุณท่านคำรบที่มาพูดคุยกันครับ